วันจันทร์ได้ไพ่ เงิน
โอ้โฮ
อ่าวันนั้นคือชาววันจันทร์ในช่วงเดือนนี้คิดเรื่องเงิน
เป็นไงบ้าง
คิดเรื่องตัวเลขเยอะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ชาววันจันทร์ในช่วงนี้คุณอาจจะมีดวงเกี่ยวกับพวกประเภทด้านอสังหาริมทรัพย์
โอ
การซื้อ้ขายของชิ้นใหญ่ หรือไม่ก็มีดวงเกี่ยวกับเรื่องเขาเรียกว่าด้านการวางแผนเกี่ยวกับพวกงานใหญ่
อา
ของชิ้นใหญ่นี่ก็ได้ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับด้านการงานเนี่ยชาววันจันทร์ในช่วงนี้นะครับเดือนกันยาเนี่ยจะมีเกณฑ์ที่จะได้เกี่ยวกับเรื่องการวางแผนในเรื่องงานใหญ่
ค่ะ
หรือขยับปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง
อืม
หรือทำอะไรเพิ่มเติมลงทุนในเรื่องเกี่ยวกับด้านงานก็เป็นได้นะครับประมาณนี้ถ้าเป็นในเรื่องเงินทองก็แน่นอนครับจะมีเกณฑ์เกี่ยวพันกับของชิ้นใหญ่นะครับอาจจะเป็นบ้านที่ดินรถยวดยานพาหนะก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรืออีกมุมหนึ่งก็คือตัวคุณเองเนี่ยจะเป็นช่วงที่วางแผนในเรื่องเกี่ยวกับด้านการคิดในเรื่องเกี่ยวกับด้านการซื้อขายของชิ้นใหญ่ก็เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้นะฮะถ้าเป็นเรื่องความรักก็มีเกณฑ์ที่จะได้เกี่ยวกับเรื่องเงินครับได้เข้าไปเกี่ยวพันกันการเกื้อกูลการช่วยเหลือกันหรือไม่ก็คุณเองอาจจะมีโชคกับคนรักในเรื่องเกี่ยวกับด้านทรัพย์เงินทองก็ได้นะครับตรงนี้นะฮะ
ค่ะ อืม อืม อ๋อได้แฟนรวย อย่างงี้ไหม?
อะไรประมาณนี้ก็ได้เหมือนกัน <laughs> ประมาณนี้หรืออีกมุมหนึ่งก็คือโดยภาพรวมก็คือชาววันจันทร์ในช่วงเดือนนี้คุณจะมีเกณฑ์คิดเรื่องตัวเลขเยอะนะครับหรือไม่ก็วางแผนเรื่องตัวเลขเยอะวางแผนการเก็บเงินวางแผนการออมเงินวางแผนในเรื่องเกี่ยวกับด้านทำยังไงให้เงินเพิ่มพูนหรือไม่ก็ลงทุนหรือไม่ก็หารายได้เพิ่ม
อืม อ้อ อา ขยันทำงาน
อ่าจะทำยังไงให้มันมีเงินเข้ามาเยอะๆหรือไม่ก็มีรายได้ที่เข้ามาเยอะก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับชาววันจันทร์ประมาณนี้นะครับตรงนี้นี่คือวันจันทร์ในเดือนกันยาครับผมครับ
ปั่นเงินนะอืม อืม โอเควันจันทร์ถือว่าดีนะคะ ถือว่าเป็นคนที่ขยัน กำลังมอง เอ่อ วางแผนเป้าหมายเรื่องกับการวางแผนเรื่องการเงินเนาะ
นะ